เพ้นท์มาการองแบบง่ายนะคะ ด้วยเทคนิคต่อไปนี้ค่ะ วันนี้พามา paint มาการองนะคะ มาเป็นวิดีโอสั้นๆนะ เราอยู่ที่ซีรีส์ของมาการองเนาะก่อนอื่นนะคะที่เราจะไป paint เนี่ยก็จะบอกเทคนิคตรงนี้ก่อนนะว่าก่อนที่เราจะไป paint นะคะ เราเวลาที่เราทำมาการองมาเสร็จแล้วเนี่ยนะเอาออกจากแผ่นรองอบเสร็จแล้วนะคะรอให้เย็นสนิทเราก็จะ paint ข้อความลงไปก่อนเลยพอ paint ข้อความเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะบีบไส้นี่คือเทคนิคก่อนที่จะเริ่มทำนะทำไมถึงจะต้อง paint ก่อนเหรอคะเวลาที่เราบีบไส้เนี่ยมันก็จะ สูงขึ้นแบบนี้นะคะมาการองเราก็จะสูงขึ้น ซึ่งเวลาเรา paint เนี่ยมันจะไม่ถนัดมือนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง paint ก่อนนั่นเองเนาะมาการองเซตนี้นะคะก็ให้ทำเพื่อที่จะเอาทำคลิปนะคะ สอนที่หน้าเพจนี่แหละแล้วก็ลงคอร์สด้วย เพราะฉะนั้นนะคะมันก็จะอยู่แบบนี้นะคะยังไม่ได้ใส่ไส้แล้วก็ไม่มีคนกินนะคะทำออกมาเพื่อเป็นโมเดลใช่ไหมเพื่อทดลองให้พวกเราเนี่ยได้ดูกันนะคะ เพราะฉะนั้นไปเลยนะวิธีการ paint นะวันนี้มาเรื่องของวิธีการ paint นะคะ เราจะใช้สีซึ่งสีวันนี้มันจะเป็นสีเจลนะคะยี่ห้อวินตันตรงนี้ ชื่อสีว่า Sky Blue นะคะ เหมือนเดิมว่าก้อยก็ใช้สีตรงนี้แหละมันเป็นสีเจลนะ มาการองต้องใช้สีเจลเท่านั้นนะคะ1กระปุกเนี่ย140 บาทใช้ได้นานมากนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในวันนี้นะมีสีเจลแล้วก็แน่นอนว่าเราจะทำให้มันเป็นแวววาววิบวับแบบนี้นี่พวกเราเห็นไหมคะ มันจะเป็นวาวๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นสีผงแบบนี้ นะคะ เป็นสีเงินนะ เป็นสีเงิน เราหาซื้อนะคะ ได้ที่ Shopee ใช่ไหม แล้วก็เป็นปากกาเพชรนะ มีหลายคนถามเข้ามาด้วยนะคะ ปากกาไปซื้อที่ไหนแล้วก็เป็นยังไง อันนี้มันชื่อว่าเป็น Food Art Pen นะ ปากกาสำหรับ paint มาการองเนี่ย อันนี้คือปากกาสำหรับ paint พวกขนมอาหารใช้กับงานเบเกอรี่นะคะ มือก็จะเลอะนิดนึงนะ พอดีจับสีมานะคะ ยี่ห้อ Food Art Pen นะ ใครที่อยู่ต่างประเทศให้ไป search ที่ Amazon ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยู่เมืองไทยนะคะ ลองดูในเว็บไซต์ ใครที่ ไปที่ร้านเบเกอรี่นะคะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะว่าที่ร้านเบเกอรี่ทั่วไปเนี่ย มันจะมีแบบ 2 หัวแบบนี้หรือเปล่า อันนี้นะคะ ยี่ห้อ Food Art Pen เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 หัวแบบนี้ แบบเส้นเล็กหัวเล็กแบบนี้นะคะ แบบเส้นเล็กแล้วก็แบบเส้นปกติ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่ร้านเบเกอรี่เนี่ยค่ะ หรือว่าอยู่ใน Shopee นะคะ ส่วนใหญ่ที่ก็เห็นมันจะเป็นแบบหัวปากกาเมจิแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะ ราคา 60 บาทนะคะ เดี๋ยวอนาคตนะคะ เร็วๆนี้เดี๋ยวจะเอา อุปกรณ์มาขายด้วยนะคะ ทุกคนจะได้แบบซื้อเป็นเซตไปเลยแล้วก็ไปทำนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้คือพู่กันสำหรับ paint นะคะ แล้วก็มีพู่กันเนี่ยสำหรับปัดสีผงนะ เราไปเว็บที่เขาขายอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ แล้วก็ถามเขาละมีพู่กันไหม ส่วนใหญ่จะมีนะ อาจจะมาทำให้ดูแบบ 2 แบบนะ มาไวไปไวนะคะ ซึ่งอันนี้เราทำมาการองออกมาแล้ววันนั้นถ้าเกิดใครที่ได้ดูนะวิธีการทำแบบนี้ เราก็จะแตะเอาสีผงแบบนี้ อันนี้เป็นสีเงินนะคะ พอ พอเราระบายแบบนี้มันก็จะเป็นแบบวาววาววับแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ อ่ะใครที่ดูแล้วนะคะ ก็ดูอีกรอบนึง <laughs> ดูอีกรอบนึงนะโอเคเนี่ยค่ะเราก็แค่ปัดปัดไปแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ ใช้พู่กันที่มันเหมือนที่เราจะแต่งหน้านะคะ อันนี้นะ เราซื้อที่ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ พอทาเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะได้ลักษณะแบบวาวๆแบบนี้นะคะ หวังว่าพวกเราจะเห็นชัดเจนนะ กล้องก็ไม่แน่ใจมากว่ามันโฟกัสไหมนะคะนี่ มันก็จะเป็นวาวๆแบบนี้นี่ โอเคนะคะ เป็นวาวๆเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือได้แล้วแหละ เห็นไหม คือตอนแรกมันเป็นสีน้ำเงินนะ พอเราปัดผงสีเงินแบบเนี้ย เห็นไหมคะ ความวาวมันก็จะต่างกันแล้ว อันนี้มันจะวาวมาก ถ้าเกิดเห็นเป็นของจริงนะ มันจะแบบวาวสวยมากนะคะ แบบนี้ มันก็จะ drop สีลงมา ตอนแรกเป็นสีฟ้าที่มันเข้ม พอเราปัดเป็นสีเงินแบบเนี้ยนะคะ มันก็จะกลายเป็นสีฟ้าอ่อนได้แบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะ อันนี้จะได้1เทคนิคแล้วนะคะ ต่อไปเนาะเราจะมาดูการ paint ลายนะคะ ซึ่งวันนั้นก็ได้ไลฟ์สดนะเมื่อ 2 วันที่แล้วนะคะ การ paint แบบนี้ นี่การ paint แบบนี้เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะคะ เราก็จะแตะเอาสีน้ำเงินเนี่ยออกมา อันนี้คือสีน้ำเงินนะคะ ส่วนอันนี้คือสีฟ้า สีฟ้าเราทำยังไงหรอคะ ก็คือเอาสีขาวนะคะ สีขาวผสมกับสีน้ำเงิน สีขาวมันคือแบบนี้ค่ะ นี่คือสีเจลสีขาวนะคะ ของวินตันนะมันมีกระปุกแบบเล็กด้วยนะคะ ราคา100กว่าบาท เราซื้อเลยสีเจลเนี่ยมันใช้งานได้นานมากนะคะ เชื่อก้อย มันใช้งานได้นานมาก แล้วก็ใช้ได้ดีนะคะ มากลองต้องใช้สีเจลเท่านั้นนะคะ โอเค สีน้ำเงินกับสีฟ้าเนี่ยผสมกันนะสีน้ำเงินกับสีขาวผสมกันกลายเป็นสีฟ้า พอเราได้เสร็จแล้วนะคะ พอเราได้เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะมาทำแบบนี้นะคะ เป็นรูปทรงแบบนี้ แล้วก็เอามากลองขึ้นมาสักอันนึงแบบนี้นะคะเราก็แค่เนี่ยค่ะลากเส้นมาปึ๊บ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 ระบายนะคะ แบบนี้เพ้นลงไปไม่ต้องใส่น้ำนะ ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่แห้งนะ ซึ่งอันนี้นะคะเราทำไว้เมื่อ 2 วันที่แล้วใช่ไหมที่ก้อยไลฟ์สดนะคะ มันก็แห้งเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่ามันแห้งแบบนี้เราก็สามารถที่จะใส่กล่องแล้วก็วางเรียงเรียงกันทับทับกันแบบนี้ ทับทับกันแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถใส่กล่องแล้วก็แรปดีๆนะแรปดีๆ ใส่กล่องเฉพาะของมากรองที่มันเป็นหลุมๆนะคะ แล้วก็เป็นหลุมๆใช่ไหมหนึ่งกล่องเนี่ย1แถวเนี่ยใส่ได้ประมาณ7ชิ้นนะคะ ก็สามารถที่จะส่งไปรษณีย์ได้แรปให้ดีๆ แล้วก็ใส่ bubble นะคะ ให้แบบดีๆ โอเคไหมถึงจะส่งไปรษณีย์ได้นะ แล้วก็เขียนกำกับหน้ากล่องชัดเจนด้วยว่าห้ามโยนอันนี้เป็นขนมใช่ไหมคะ มาการองที่สามารถส่งไปรษณีย์ได้เนี่ยไส้ของมาการองนะคะ มันต้องเป็นไส้ที่ มีส่วนผสมของช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตนะ white choc หรือว่า dark choc ได้หมดนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไส้แบบครีมเนี่ยไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะ เราเวลาที่เราส่งมาการองต่างจังหวัดเนี่ย เราทำเป็น base คือพื้นของไส้เนี่ยเป็นช็อกโกแลต dark choc นะคะ โอเค อันนี้ก็ทบทวนให้ดูเราแค่ทำแบบนี้นะคะ เราผสมสีขาวกับสีน้ำเงินเนี่ยกลายเป็นสีฟ้าเสร็จแล้วเราก็เอามา ลากตรงเส้นที่มันเป็นจุดตัดตรงนี้ มันก็จะเพิ่มมิตินะคะ เพิ่มความสวยงามให้ตัวชิ้นงานตรงนี้ตัวมาการองนะคะ ต่อไปเทคนิคต่อไปเลยนะ ก็จะพามา paint นะ วิธีการ paint คือง่ายมากนะคะ คือที่จริงทำคลิปสอน paint มาเยอะมากแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร เราจะ paint ลวดลายนะ เทคนิคการ paint ง่ายนิดเดียวนะคะ เรามาที่แอปพลิเคชันนี้ ชื่อว่า Phonto นะคะ Phonto นะคะ เป็นแอปใส่คำนะ เราก็พิมพ์นะคะ เราจะเขียนคำว่า Merenda ใช่ไหมคะ Merenda เนี่ยคือเป็นแบรนด์เป็นภาษาอิตาลีนะคะ ที่ก้อยเนี่ย ชอบมาก แล้วเราก็ add text นะคะ ใส่ความลงไปก็พิมพ์ว่าเป็น Merenda แบบนี้ใช่ไหมคะทำไมเราถึงใช้แอปเหรอคะ เพราะเราจะ Copy ค่ะ เราจะลอกตัวอักษรตัวหนังสือแบบนี้นะคะ ตอนสมัยย้อนกลับไปเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วนะคะ ที่เรียนมหาลัยใช่ไหม ก้อยเรียนออกแบบใช่ไหมคะ ทีนี้อาจารย์นะเขาก็เลยให้เราเนี่ยคัดลอกลายมือนะคะ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็น skill เนี่ยที่มันติดตัวมาใช่ไหมว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเขียนได้ดีวาดภาพเขียนภาพเขียนตัวหนังสือแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องเปิดแอป แล้วเราก็จะคัดลอกลายแบบนี้นะคะ ลงไปเลยนะ โอเค เราเอาสีเจลออกมาแบบนี้ปึ๊บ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 แบบนี้นะคะ แล้วสิ่งที่ต้องทำคัดลอกลายจากนี้เลยค่ะ มืออาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะ ปวดฟันอยู่นะ <laughs> พอปวดฟันนี่ทำงานไม่ได้เลยนะ เราจะเขียนคำว่า Merenda นะคะคือตัวหนังสือเนี่ยมันมีมันสัก 2 4 6 7 ตัวใช่ไหมคะ เราก็ต้องกะกึ่งกลางนะคะ ว่ามันจะความยาวเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากนี้แล้วก็ไปจบแบบไหนนะคะ เช่นตัวนี้นะ อันนี้ลองเขียนมาให้ดูคร่าวๆนะคะ เวลาเขียนนะก็จับไว้แบบนี้แล้วก็เขียนได้เลยนะคะ โอเค ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะ <laughs> ปึ๊บ อ่ะตัวพู่กันมันต้องเป็นหัวที่มันแบบว่าที่มันไม่ใหญ่นะคะ พู่กันนะ อันนี้หัวมันใหญ่ไปนิดนึง โอเค พอได้นะคะ พอใช้ได้นะ เราก็เขียนให้มันคล้าย ให้มันใกล้เคียงมากที่สุดนะ คือที่จริงเทคนิคจริงๆนะ ไม่ใช่แบบเขียนลงไปแบบนี้เลยนะคะ เราต้องเอาดินสอร่างในกระดาษ A4 ก่อนใช่ไหมเอาดินสอเนี่ยร่างในกระดาษก่อน เพื่อที่จะฝึกมือให้เราเนี่ยให้เรารู้นะคะว่าความโค้งความเว้าของตัวอักษรเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนใช่ไหมคะ แต่อันนี้นะคะพอดีว่าก้อยก็ ทำมาบ้างแล้วทำมาพักหนึ่งแล้วนะคะก้อยก็เลยเขียนลงในนี้เลยโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคือถ้าเส้นเนี่ยมันทึบหนาเหมือนกันทั้งหมดเลยมันจะไม่สวยนะคะถ้าเกิดว่ามันมีส่วนที่มัน หนาบ้างบางบ้างแบบนี้ค่ะ มันก็จะดูสวยงามใช่ไหมคะโอเควันนี้วันที่12นะคะเป็นวันแม่นะ สุขสันต์วันแม่นะคะทุกคน <laughs> โอเคเราก็ลงวันที่ไปเลย12ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้มาสอนเทคนิคนะคะที่จะทำให้มาการองเราเนี่ยมันดูแพงขึ้นนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะขายได้ราคาสูงขึ้นด้วยนะใครที่อยากจะทำมาการองใช่ไหมคะ อ่ะวันนี้ทบทวนนะคะก่อนที่จะจากกันไปในค่ำคืนนี้นะอ่านว่า merenda นะคะ merenda นะแปลว่าเป็นภาษาอิตาเลียนนะคะแปลว่าพวก ของว่างนะคะของว่างนะ merenda อ่ะเดี๋ยวกิน merenda ก่อนอะไรแบบนี้นะคะ take merenda ก่อนก็คือว่ากินของว่างคือของว่างมันอาจจะเป็น snack มันอาจจะเป็นขนมเป็นเค้กอะไรแบบนี้ซึ่งไม่เป็นมื้อที่เป็นทางการนะคะเขาเลยเรียกว่าเป็น merenda นะ เทคนิคแรกเราก็แค่เอาสีเงินเนี่ยปัดระบายลงไปแบบนี้ระบายระบายระบายเสร็จแล้วนะคะอีก็ได้แล้วใช่ไหมเทคนิคที่2เราก็แค่สีเจลนะคะสีเจลแบบนี้ไม่ต้องผสมน้ำนะเอามาตัดเส้นแบบนี้ปึ๊บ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  นี่นะคะนี่มีอยู่2อันที่เราตัดเส้นเพื่อความแบบ สวยงามนะคะมันจะมีความเป็นให้ feeling อีกอารมณ์นึงอะไรประมาณนี้นะคะโอเคไหมเสร็จแล้วปุ๊บพอเรารอให้สีมันแห้งเราถึงจะปัดอีกทีนึงนะเอาสีผงเนี่ยมาปัดอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะเราหาซื้อได้ใน Shopee นะพิมพ์ว่าสี ผงนะคะสำหรับงานขนมงานเบเกอรี่สีกากเพชรอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ต้องดูว่ามันเป็นเม็ด เป็นผงเล็กๆเป็นผงแบบละเอียดนะคะมันจะมีแบบเป็น glitter glitter คือว่ามันจะเป็นเม็ดเม็ดที่เราจับได้ใช่ไหมคะแต่เนี้ยมันเป็นผงแบบละเอียดเลยนะมันจะเป็นคล้ายกับผงแป้ง นะคะแบบนี้นะดูดีๆนะคะราคาไม่แพงเนาะโอเคต่อไปเทคนิคที่2เนี่ยนะคะเราก็แค่ paint เนี่ยเราไปเปิดในแอปพลิเคชันในมือถือก่อนแล้วเราก็ลอกลายลอกตาม ฟอนต์ตรงนั้นนะคะแล้ว ก็ paint ลงไปนะคะ paint ลงไปเนาะ แล้วก็ใส่วันที่โอเคก็จะประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย <laughs>